ครับก็สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวัน อาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับช่วงเย็นวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจก็มีมีดนำเสนอจำนวน 3 เล่มนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับราคาเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งนะครับ โดยมีดทั้ง 3 เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากแก่นไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับรัดไหวปอกเก้าสวยงามมากนะครับผมนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับผม ทิ้งผิวไฟ 2 เล่มนะครับ แล้วก็ขัดขาว 1 เล่มนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งนะครับปกติขายที่ราคา 1,290 บาทพร้อมส่งนะครับวันนี้ก็ลดราคาเช่นเคยนะครับขายที่ราคา 800 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามมากครับตัวจริงนี่สวยงามมากนะครับงามอย่างเทพเลยนะครับ มาดูรายละเอียดของมีดกันนะครับเล่มที่1นะครับเล่มนี้นะครับใบมีดยาว10 นิ้วนะครับ ใบมีดยาว10 นิ้วนะครับด้ามยาว6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับสันกกหนา7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับขัดขาวนะครับสวยงามมากนะครับถนัดมือมากครับน้ำหนักกำลังพอเหมาะนะครับพอดีนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากนะครับเล่มที่2นะครับทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11.7 นิ้วนะครับด้ามยาว 6.1 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.5 นิ้วนะครับสันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับ เล่มที่2นะครับใบมีดยาว 11.7 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.1 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.5 นิ้วนะครับสันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับผม นะครับ ต่อมาเล่มที่3นะครับเล่มนี้นะครับเล่มที่3เล่มนี้ใบมีดยาว 10.7 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.4 นิ้วนะครับ สันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับเสนอขายราคาเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งนะครับเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งนี่นะครับ งานแฮนด์เมดนะครับทั้งหมดนะครับสวยงามมากนะครับผมนะครับ สินค้ารับประกันคุณภาพและการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับหากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้านะครับ เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ นะครับผมสนใจทักมาได้นะครับ ขอส่งวัน สิทธิ์ให้กับลูกค้าโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก่อนนะครับ ขอส่งวันสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่โอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก่อนละกันนะครับผม ทักมาได้นะครับราคาเล่มละ800 บาทนี่ถือว่าถูกสุดๆนะครับ ลายไม้เดิมๆนะครับสวยงามมากครับแก่นไม้ประดู่นะครับสวยงามมากนะครับผม ช่วงนี้น้าป้อก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับน้าป้อก็เลย เพลาๆทำมีดลงนะครับทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ติดตามข่าวบ้างนะครับ วันนี้ก็มาทำมีดเสนอขาย 3 เล่มราคาเล่มละ 800 บาทพร้อมส่งนะครับ เสร็จจากนี้แล้วน้าป้อก็คงจะไปธุระที่โลตัสชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะเดินทางไปที่โลตัสชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ หรือใครอยากที่ไปดูความเคลื่อนไหวของน้าป้อก็ไปดูได้ใน Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับ หรือ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม